สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับผมอยู่กับช่างตั้มนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาประกอบติดตั้งนะครับผมเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบติดผนังนะครับผม เป็น ชั้นวางของหน้าผมติดผนังนะครับ เป็นรูปตัว Z นะครับหรือรูปตัว S นะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะผมติดตั้งง่ายๆนะผม เป็นของ น้องนะผมสั่งมาจากอ่า Shopee นะครับ แล้วก็ให้ผมติดตั้งให้นะครับผม ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผม ก็ ต้องมีสว่านนะครับผม ตะปูเอ้ยค้อนนะครับผม แล้วก็ น็อตกับพุก พลาสติกนะครับเขาแถมมาให้นะครับ อยู่ใน ชุดอ่าเฟอร์นิเจอร์เลยนะผมนะครับ เจาะรูเข้าไปนะครับผม นะครับ ก็ตีพุกเข้าไปเสร็จแล้วก็ยิงน็อตตัวที่เป็นยาวๆนะครับ เข้าไปฝัง อยู่ที่ผนังนะครับผม ก่อนจะเจาะก็ต้องเอาอ่า mark รูก่อนนะผม ดูว่าใน อ่าเฟอร์นิเจอร์มันมีรูตรงไหนที่จะให้ยึดนะครับผม ก็อันนี้ก็ผมก็เริ่มจากประกอบชั้นล่างก่อนนะผม ชั้นที่อยู่ข้างล่างสุดนะผม แล้วค่อยๆประกอบขึ้นบนนะครับ มันจะประกอบง่ายนะครับผม ก็แต่ละชั้นนะครับก็จะยึด นะครับ เป็น น็อตยาวนะครับ ที่ยึดกับปูนนะผมสองตัวนะครับ แต่ละชั้น ครับก็ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีทักษะเรื่องช่างนะครับ ก็อาจจะต้อง อาวานคนที่มีทักษะเรื่องอาการเป็นช่างนิดนึงนะครับเผื่อเดี๋ยวเจาะ รูเจาะ อะไรไม่ตรงหรือเพี้ยนนะครับ ก็จะ ประกอบยากนิดนึงนะครับ ก็จะเอา เข้ารูยากนะผม เพราะว่ามันจะมีรู สองรูนะครับในแต่ละชั้น ก็ชั้นแรกก็ได้แล้วนะครับผม ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ใส่แผ่นแนวตั้งนะครับ ด้านซ้ายสุดก่อนนะผม แนวตั้งนะครับ ตัวสั้นนะครับผม ก็สังเกตดูนะครับ ขอบบนกับของล่างนะครับ ของแนวตั้งนะครับ จะมีรู ฝั่งละสองตัวนะครับผม ก็เอามาขันเขาจะมีรูให้นะครับผมก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับผม นี่นะครับ ก็ตั้งเสร็จแล้วก็เอาน็อตขันนะครับผม แถวนี้นะครับผมตัวแผ่นล่างสุดนะครับ จะต้องเอาแผ่นสั้นนะครับมายึดตามแถบนะครับ เหมือนในรูปภาพด้านรูปภาพเล็กนะผมสามตัวนะครับผม ถึงจะติดตั้งชั้นที่สองขึ้นไปนะครับ ครับก็ประกอบไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ใส่แผ่นตั้งนะครับตัวที่สองของชั้นแรกไปนะครับผม ตามรูปภาพที่เห็นอยู่ข้างๆด้านล่างนะครับผม ก็ประกอบไปตามนั้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้แบบสว่านแล้วก็ใส่หัวไขควงนะครับ เพื่อที่จะได้ยึดน็อตนะครับ ใช้เวลาได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม นี่นะครับ ก็ใส่ตัวที่สามเข้าไปนะครับ ตัวด้านขวาจะไม่มีนะครับผม ตามในรูปเลยนะผม จะไม่มีที่ปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ชั้นแรกก็เสร็จไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอาชั้น ชั้น ชั้นที่สองนะครับ มาวางนะครับ แล้วก็หาจุดมาร์คเพื่อที่จะเจาะรูนะครับ ยึดนะครับใส่เหล็กขันเหล็กยาวเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะยึดให้นะเราได้เสียบไม้ชั้นที่สองเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะยึดให้มันติดผนังนะครับผม ก็ติดตั้งคนเดียวได้นะครับผม แต่ว่าต้องมีทักษะในเรื่องช่างนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นก็จะติดไม่สำเร็จนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการมาร์กรูนะครับ มันจะมีรูให้สอง สองรูนะครับผมในแผ่นตัวนี้นะครับ รูด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะสอดเหล็กยาวเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะยึดกับผนังนะครับ เมื่อมาร์คหาจุดที่เราจะเจาะรูได้นะครับผม เราก็ใช้สว่านเจาะรูเข้าไปเลยนะครับ เจาะให้ได้ขนาดความลึกนะครับ เท่า เท่าที่พุกจะเข้าไปได้สุดนะผม แล้วก็เจาะสองรูเลยนะครับผม ก็ทำเหมือนกันทั้งสองรูเจาะเสร็จแล้วตีพุกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวเหล็กยาวๆนะครับ ที่มีฝั่งเป็นเกลียวนะครับ ผมใช้เป็นยึดกับสว่านแล้วผมก็ยิงเกลียวเข้าไปเลยนะผม เสร็จก็ผมก็ถอดออกจากสว่านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาแผ่นชั้นสองขึ้นไปวางเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไป เอาเหล็กยัดเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็เอา มือดันดันเข้าไปนะครับ ให้สุดนะครับผม เท่านี้ก็อยู่นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้น็อต ตัวสกรูเกลียวนะครับ ยิงจากข้างบนลงมา ใส่ไม้ตัวที่เป็นแนวตั้งนะครับ สาม สามตัวนะครับ ตัวละสอง สองรูนะผมก็คือตัวหนึ่งก็ยิง สองน็อตนะครับผม มันจะมีรูให้สองรูนะครับ ก็ยิงทั้งหมดในชั้นนี้นะครับ ประมาณหกตัวนะครับ ใช้น็อตยิงประมาณหกตัว นะครับ ยึดแผ่น แผ่น แผ่นแนวตั้งกับแผ่นที่เป็นชั้นนะครับ นี่นะครับผมใช้สว่านยิงเอาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แบต แบตมีปัญหานะครับ ผมก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ ผมก็เลยถ่ายเป็นภาพนิ่งความจำก็เต็มนะครับ ก็ชั้นบนสุดนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เอา แนวตั้งไปใส่สองตัวเสร็จแล้วก็ เอาแผ่นข้างบนสุดนะครับ ไป ยึด นะครับ ก็ผลงานที่ได้ก็จะเหมือนในรูปนี้นะครับผม งบประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมสั่งใน Shopee นะ